ชี้เป้าไอเทมสำหรับปาร์ตี้ปีใหม่ในสวนทีถ้าขาดม้านั่งเก้าอี้โต๊ะจากสปริงก็คงจะไม่เลิศเก้าอี้ผลิตจากเหล็กคุณภาพโต๊ะพับผลิตจากอลูมิเนียมคุณภาพไอเทมที่เห็นอยู่จะกางใช้หรือพับเก็บก็ง่ายมาก
จะปาร์ตี้ทั้ง มานั่งแล้วก็ ส่วน ไอ
ถ้าใครขาดอยู่บอกเลยว่าต้องมีมาเป็นชุดสนามปิกนิกแบบ
ต่อ
ทู in วันเป็นทั้งโต๊ะและเก้าอี้สำหรับนั่งชิคๆได้ในตัวชิ้นนี้ติดสวนเอาไว้บอกเลยว่าคุ้มมาเป็นกระติกใส่น้ำแข็งเลิศๆจากสปริงตี้จะขาดน้ำเย็นๆก็คงจะไม่ฟินช็อปที่โฮมโปรได้เลยนะชาวเน็ตมีหลายขนาดและหลายแบบมากๆต่อมาขอแนะนำเตาบาร์บีคิวมากฟังก์ชันปิ้งย่างอบอุ่นก็ได้หมดในเตาเดียวเป็นร่มสนามตัว
น้อง ชอบ ต่อ ถ้าปาร์ มาเลือก ไอเทม จะ ต่อมา
L จากสปริงจะใช้บังแดดร้อนๆดีไซน์ยังเก๋กรุบกลางแล้วได้
นอกจาก ดี
feel เหมือนอยู่คาเฟ
ต่อ
่มาขอแนะนำไอเทมตกแต่งสวนจากมาทอกรรไกรตัดกิ่งไร้สายที่มาพร้อมแบตเตอรี่ง่ายสะดวกไม่ต้องตัดเองให้เมื่อยมือขอแนะนำเครื่องตัดพุ่มไม้ไร้สายพร้อมแบตเตอรี่จากมาทอมีที่คมและแรงหมุนใบตัดถึง
เริ่มที่กัน ใช้งาน ต่อมา ด้วยใบมีด
หนึ่งพันห้าร้อย ครั้งต่อนาที
เสกพุ่มให้สวยกิฟในเวลาสั้นๆได้
สุดท้ายขอแนะนำไอเทมที่จะมา save สวนไม่ให้รกตาตอนที่เราปาร์ตี้
รถตัดหญ้าไฟฟ้ามาทอ
มาพร้อมถังจุหญ้าถึง สามสิบ ลิตรทำให้ไม่ต้องหยุดพักงานระหว่างตัดใจสินค้าชิ้นไหนช็อปและชมรายละเอียดเพิ่มเติมใต้คลิปวิดีโอได้เลยอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา
สน แล้ว
เรื่องบ้านโฮมโปรคือคำตอบ